บัดนี้จักแสดงธรรม เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่านตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนได้กล่าวแล้วว่ารวมเข้าในอริยสัจทั้งสี่ฉะนั้นกิจที่พึงปฏิบัติ ในพุทธศาสนาทั้งสิ้นจึงเป็นกิจที่พึงปฏิบัติในอริยสัจทั้งสี่นั่นเองจึงควรที่จะกำหนดในกิจทั้งสี่นี้ก็คือหนึ่ง ปริญญากำหนดรู้ทุกข์สอง ปหานะละทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์สาม สัจฉิกรณะกระทำให้แจ้ง ทุกขนิโรธคือความดับทุกข์และสี่ภาวนาปฏิบัติมรรคมีองค์แปดให้มีให้เป็นมรรคมีองค์แปดขึ้นมานี้เป็นกิจในอริยสัจทั้งสี่และก็เป็นกิจในพุทธศาสนาทั้งสิ้นจึงควรที่จะ ทำความเข้าใจและฝึกหัดปฏิบัติ ในกิจทั้งสี่นี้ว่าถึงกิจข้อที่หนึ่งกำหนดรู้ทุกข์ก็คือกำหนดให้รู้จักตัวทุกข์ให้รู้จักที่ตั้งของทุกข์ให้รู้จัก ทุกข์อันเกิดปรากฏ ขึ้นในที่ตั้งของทุกข์นั้นอันที่ตั้งของทุกข์ก็คือขันธ์อายตนะธาตุนี้เองหรือนามรูป หรือกายใจอันนี้เป็นที่ตั้งของทุกข์ตัวทุกข์ก็ตั้งอยู่ในที่ตั้งของทุกข์นี้ดังจะพึงเห็นได้ทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ ให้เห็นว่าเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์เกิดแก่ตายก็ตั้งขึ้นที่ขันธ์อายตนะธาตุนี้หรือที่นามรูปที่กายใจนี้โสกะปริเทวะเป็นต้นก็เกิดปรากฏที่นามรูปที่กายใจนี้ประจวบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักก็เกิดปรากฏที่นามรูปที่กายใจนี้ปรารถนาไม่ได้สมหวัง ก็เกิดปรากฏที่กายใจที่นามรูปนี้เพราะฉะนั้นจึงได้ตรัส ว่าโดยย่อขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้าประการ เป็นตัวทุกข์ก็คือนามรูปกายใจนี้และก็มีคำกำกับว่า เป็นที่ยึดถือก็คือเป็นที่ยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรา นั่นเองอันบ่งถึงตัวสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ที่ประกอบเข้ามาด้วยเพราะที่จะเป็นตัวทุกข์นั้นก็จะต้องมีตัวสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ประกอบเข้ามาด้วยดังเช่นที่ มีประกอบอยู่ใน คำจำแนกแจกแจง ว่าอะไรเป็นทุกข์ดังที่กล่าวมาแล้วซึ่งมีกล่าวถึงประจวบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักพลัดพรากจากสิ่งที่ไม่เป็นที่รักอันสิ่งที่เป็นที่รักหรือสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เพราะยึดถือว่าเป็นที่รักหรือยึดถือว่าไม่เป็นที่รักนั่นเองหรือปรารถนาไม่ได้สมหวัง ก็บ่งถึงตัวปรารถนาซึ่งเป็นตัวสมุทัยฉะนั้นจึงไม่อาจที่จะแยกกันได้ระหว่างทุกข์กับสมุทัยต้องประกอบกันเมื่อ ละตัณปาทานได้ก็เป็นอันว่าได้ดับตัวสมุทัยได้จึงดับทุกข์เหลือแต่วิบากขันธ์ ที่เป็นตัวทุกข์อยู่ตามสภาพเกิดมาก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายดังที่ได้กล่าวแล้วเพราะฉะนั้นขันธ์อายตนะธาตุจึงเป็นที่ตั้งของทุกข์ทุกข์ก็ตั้งอยู่ที่ขันธ์อายตนะธาตุนี้และสมุทัยก็ตั้งอยู่ที่ขันธ์อายตนะธาตุนี้เช่นเดียวกันดังที่มีพระพุทธาธิบายในหมวดทุกขสมุทัยว่าตัณหา ก็บังเกิดตั้งขึ้นที่อายตนะภายในอายตนะภายนอกวิญญาณสัมผัสเวทนาเป็นต้นทุกข์ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ที่นี่ สมุทัยก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ที่นี่นั่นเองและก็ย่อมดับไปในที่นี้อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมะจึงสมควรที่จะกำหนดรู้ ในตัวทุกข์ดังกล่าวนี้ก่อนให้รู้จัก ขันธ์อายตนะธาตุ หรือนามรูปหรือกายใจอันนี้ว่าเป็นที่ตั้งของทุกข์ ทุกข์ก็ตั้งลงที่นี่เพราะฉะนั้นจึงเป็นตัวทุกข์ไปด้วย กันและวิธีหัดกำหนดให้รู้จัก ตัวทุกข์ ที่ตั้งอยู่ที่ขันธ์อายตนะธาตุหรือนามรูปหรือกายใจอันนี้ก็โดยวิธีหัดกำหนดโดยไตรลักษณ์คือลักษณะอันเป็นเครื่องกำหนดหมายที่เป็นสามัญทั่วไปแก่สังขารทั้งปวงสังขารทั้งปวงก็คือ ขันธ์อายตนะธาตุนามรูปหรือกายใจเหล่านี้นั่นเองเรียกว่าเป็นสังขารเพราะเป็นสิ่งผสมปรุงแต่ง ขึ้นมาฉะนั้นจึงมีลักษณะ ที่เสมอกันหมดไม่มียกเว้นก็คือไม่เที่ยงคำว่าไม่เที่ยงนั้นก็คือเกิดดับเมื่อเกิด ก็ต้องดับจึงไม่เที่ยง เพราะถ้าเที่ยงก็จะต้อง เกิดไม่ดับแต่นี่เกิดดับ จึงไม่เที่ยงและสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์เพราะเหตุว่าเหมือนอย่างถูกความเกิดดับนั้น บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปไม่ตั้งอยู่คงที่อาการที่ไม่ตั้งอยู่คงที่ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ด้วยอำนาจของความเกิดดับที่บีบคั้นอยู่ตลอดดังนี้เป็นตัวทุกข์ในไตรลักษณ์และสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์สิ่งนั้นก็เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนเพราะบังคับให้เป็นไปตามปรารถนาไม่ได้จะบังคับให้ไม่ดับหรือบังคับให้ไม่เกิดไม่ดับให้ตั้งอยู่คงที่ ไม่ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปก็บังคับไม่ได้จึงเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนความเป็นอนิจจทุกขอนัตตาทั้งสามนี้นี่แหละ รวมกันเป็นตัวทุกข์ที่เป็นทุกข อริยสัจสภาพที่จริงคือทุกข์เป็นทุกข์โดยที่เป็นทุกข์ตามที่เข้าใจกันว่าทุกข์ทุกข์อย่างแท้จริงและเป็นทุกข์โดยที่เป็นตัวสังขารคือเป็นสิ่งผสมปรุงแต่ง ซึ่งจะต้องตกอยู่ในลักษณะ ของสังขารซึ่งจะต้องมีเกิดมีดับดังกล่าวมานั้นและเป็น ทุกข์โดยที่ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปหัดพิจารณากำหนด ให้รู้จัก ทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ดังนี้ซึ่งเป็นตัวสัจจะ ความจริงเป็นตัวธรรมดาความที่มาหัดพิจารณาให้รู้จักตัวทุกข์ดังนี้ย่อมเป็นประโยชน์เพราะจะเป็นเหตุให้ได้ปัญญา ที่ละตัณหาอุปาทานไปได้ในตัวอันตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากกับอุปาทานคือความยึดถือนี้ตามหลักพุทธศาสนาย่อมเกิดมาจากตัวอวิชชาคือตัวไม่รู้ ในสัจจะที่เป็นตัวความจริงอันอวิชชาคือตัวไม่รู้นี้ไม่ใช่หมายความว่าไม่รู้อะไรอะไรบุคคลมีจิตที่เป็นตัวธาตุรู้ย่อมรู้อะไรอะไรได้แต่เพราะมีอวิชชาอยู่จึงเป็นตัวรู้หลงเป็นตัวรู้ที่ ยึด หรือเป็นตัวรู้ที่อยากยึดอันหมายความว่ารู้ในสิ่งใดก็มีตัณหาที่เป็นตัวอยากอยู่ในสิ่งนั้นมีอุปาทานคือความยึดถืออยู่ในสิ่งนั้นจึงเป็นตัวรู้หลงแต่ไม่ใช่รู้พ้นรู้พ้นนี้จึงเป็นวิชาแต่รู้พ้นที่เป็นตัววิชานี้จะมีได้ ก็ต้องเป็นตัวรู้ในสัจจะที่เป็นตัวความจริงด้วยการที่มาฝึกหัดปฏิบัติตั้งต้นแต่ให้รู้จักตัวทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเอาไว้และเมื่อรู้จักทุกข์เห็นทุกข์ได้นั่นก็เป็นวิชาขึ้นมาโดยลำดับตัณหาอุปาทานก็จะผ่อนคลายดับลงไปโดยลำดับเมื่อรู้จริงในสิ่งใดก็ดับตัณหาอุปาทานในสิ่งนั้นได้ดับไปเอง โดยไม่ได้บังคับให้ดับถ้ายังมีอวิชชาคือตัวไม่รู้อยู่ ในสัจจะที่เป็นความจริงแล้วจะบังคับให้ตัณหาอุปาทานดับสักเท่าไหร่ก็บังคับไม่ได้ตัณหาอุปาทานไม่ดับเมื่อเป็นตัวรู้ขึ้นแล้ว ก็ดับไปเองเช่นเดียวกับความมืดเมื่อยังไม่มีความสว่างจะบังคับให้ความมืดดับไปนั้นไม่ได้และความมืดนั้นเองย่อมเป็นเครื่องปกปิดทุกๆอย่างที่ตั้งอยู่ในความมืดไม่ให้มองเห็นต่อเมื่อมีความสว่างความมืดนั้นก็หายไปเองตามอำนาจของความสว่างที่บังเกิดขึ้นและเมื่อความสว่างบังเกิดขึ้นความมืดหายไปสิ่งที่ตั้งอยู่ในความมืดก็จะปรากฏขึ้นจะมองเห็นว่าเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้ในขณะที่ความสว่างยังไม่ปรากฏ ขึ้นความมืดปกคลุมอยู่สิ่งต่างๆที่ตั้งอยู่ในความมืดก็ไม่ปรากฏมองไม่เห็นเมื่อมองไม่เห็นก็ต้องจะต้องเดาเอาต้องคิดเดาเอาเป็นความปรุงเป็นความแต่งว่าสิ่งที่ตั้งอยู่ในความมืดนั้นคงจะเป็นสิ่งนั้นคงจะเป็นสิ่งนี้ ปรุงแต่งไป นี่แหละคือตัวสังขารในจิตใจ ปรุงแต่งในจิตใจไปซึ่ง ไม่อาจจะกล่าวได้ว่า เป็นสัจจะคือความจริงพระพุทธเจ้าทรงทำลายอวิชชาได้หมดแล้วทรงมีความสว่างอย่างเต็มที่ ความมืดหายไปหมด แก่พระองค์ทุกๆอย่างที่ตั้งอยู่ในความมืดจึงปรากฏแก่พระองค์ซึ่ง ทรงนำมาแสดงสั่งสอนแต่แม้เมื่อทรงแสดงสั่งสอนชี้ให้รู้จักขันธ์อายตนะธาตุ ให้รู้จักนามให้รู้จักรูป ให้รู้จักกายรู้จักใจให้รู้จักว่าขันธ์อายตนะธาตุนี้เป็นตัวทุกข์อย่างนี้อย่างนี้ประกอบด้วยสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์อย่างนี้อย่างนี้และเมื่อ ปฏิบัติดับสมุทัยเสียได้ก็ดับทุกข์ได้อย่างนี้อย่างนี้ และวิธีปฏิบัติเป็นอย่างนี้อย่างนี้แม้เช่นนั้นบุคคลผู้ฟังซึ่งยังอยู่ในความมืดยังละความมืดไม่ได้แม้ได้ฟังคำสั่งสอนของพระองค์ก็ยังมองไม่เห็นก็ยังคง ปรุงแต่งอยู่นั่นเองคือปรุงแต่ง ว่าพระองค์ตรัสว่าเป็นทุกข์แต่ว่าจะเป็นทุกข์จริงหรือน่าจะตรัสว่าเป็นสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ ก็ยังมีความเครือบแคลงสงสัยว่าเป็นสมุทัยจริงหรือน่าจะเป็นเหตุให้เกิดสุข ดังนี้เป็นต้นก็แปลว่าความเชื่อยังไม่ตั้งมั่น เพราะปัญญายังมองไม่เห็นก็แปลว่า ทุกๆอย่างก็ยังอยู่ในความมืดนั่นเองด้วยอำนาจของอวิชชาที่ยังละไม่ได้แต่ว่า เมื่อได้ตั้งใจปฏิบัติไปตามที่ทรงสั่งสอนในศีลในสมาธิในปัญญาที่เป็นตัวมรรคจิตมีความสงบด้วยอำนาจของศีลด้วยอำนาจของสมาธิและด้วยอำนาจของปัญญาที่ปฏิบัติมาโดยลำดับก็ย่อมจะบังเกิดความสว่างทำให้มองเห็นสิ่งที่ตั้งอยู่ในความมืด เพราะความมืดนั้นจะผ่อนคลายลง เมื่อความสว่างเกิดขึ้นความมืดก็หายไป หายไป ตามสมควรแก่ความสว่างที่บังเกิดขึ้นก็จะเห็นว่าทุกข์ตั้งอยู่สมุทัยตั้งอยู่ นิโรธตั้งอยู่มรรคตั้งอยู่ ชัดขึ้นในเมื่อได้ความสว่างขึ้นนี้เองสัจจะดังกล่าวจึงจะปรากฏ แม้ว่า จะปรากฏรางๆให้มองเห็นเข้า ว่านี่คือทุกข์นี่คือสมุทัยนี่คือนิโรธนี่คือมรรคดังนี้ก็ยังเป็นการดีและความสว่างที่ราง รางขึ้นการทำให้พอมองเห็นอะไรขึ้นได้บ้างนี้เองในเมื่อ ชัดขึ้นบ้างพอสมควรก็เป็นตัววิชาขึ้นตามสมควร ตัณหาอุปาทานก็ดับไปพอสมควรจึงเป็นโอกาสที่ธรรมจักขุคือดวงตาเห็นธรรมจะปรากฏขึ้นซึ่งความปรากฏปรากฏขึ้นแห่งดวงตาเห็นธรรมนี้ก็รวมเข้าในดวงตาเห็นธรรมที่พระพุทธเจ้า ตรัสเอาไว้ว่ายังกินจิสมุทัยธัมมังสัพบันตังนิโรธธัมมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดาก็คือเห็นเกิดดับนั่นเองชัดขึ้น ดังนี้ก็คือว่าเห็นทุกข์ชัดขึ้น ก็ทุกขสัจจะนั่นเองเห็นทุกขสัจจะดังนี้เป็นธรรมจักขุดวงตาเห็นธรรมเป็นความเห็นที่ไม่ใช่เป็นตัวสังขารคือตัวปรุงแต่งคือคิดคาดเอา แต่ว่าเป็นตัวเห็นที่ เป็นตัวปัญญาเป็นตัวความสว่างที่บังเกิดขึ้นความมืดก็หายไป สิ่งที่ตั้งอยู่ในความมืดที่ความมืดเคยปกปกคลุมอยู่นั้น ก็ชัดเจนขึ้นทำให้มองเห็น ว่านี้คือสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา เป็นอย่างนี้ดังนี้แหละเป็นตัวธรรมจักษุก็จะดับตัณหาอุปาทานลงไป ตามขั้นตอนของการปฏิบัติต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป